โยมลองสูดหายใจ สูดหายใจเข้าออก ลองครั้งเดียวก่อนเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเริ่มนะ สูดหายใจเข้าแล้วปล่อยออก แล้วก็ ดูนะว่าใครหลุดไปคิดบ้าง นะเอาแค่เข้าก็ออกนะ เตรียมตัวนะเริ่ม มีคนหลุดไปคิดไหม มีใครคิดบ้างยกมือสิ ไม่มีนะเห็นนะหายใจเข้าออกหนึ่งครั้งแทบไม่ได้คิดเลยนะเราทำได้เห็นนะ ลองสองครั้งสองครั้ง เอาใหม่นะสองครั้งโยมคุมจิตดีๆนะสองครั้งหายใจเข้าออกเข้าออกเริ่ม สองครั้งผ่านไปมีใครหลุดไปคิดไหม มีไหม ยังไม่มีนะอ๋อใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้สามครั้งสามครั้งขอขยายไปนิดหนึ่งนะ หายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกสามครั้งนะ คุมให้ดีนะอย่าให้หลุดไปคิดนะ เริ่มสามครั้ง ผ่านไปสามครั้งมีใครหลุดไหมสามครั้ง มีใช่ไหม เริ่มหลุดเห็นไหมพอเวลานานเข้าไปปุ๊บจะเริ่มหลุดละ ทำยังไงเราจะมีความตั้งใจมั่นๆเลยเหมือนหายใจครั้งเดียวอย่างเงี้ยหายใจเข้าออกปุ๊บเราระวังจิตตลอดปั๊บไม่ให้หลุดไปเลยเห็นนะ โยมลองดูสิว่าจิตเนี่ยมันไวขนาดไหนนะมันนิดเดียวปุ๊บหลุดไปละ ขณะที่หลุดไปเนี่ยร่างกายไม่มีวิญญาณครองแล้วนะ ร่างกายไม่มีวิญญาณครองแล้ว วิญญาณไปตั้งอาศัยในนามธรรมแล้ว นะถ้าร่างกายโยมตายไปในขณะนั้นเนี่ย โยมจะได้อัตภาพไปตามความคิดตรงนั้นทันที ดังนั้นเวลาใครคิดอกุศลเนี่ยพุทธเจ้าจึงบอกต้องรีบดับให้ไวที่สุดเลย เปรียบเหมือนไฟกำลังไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าเราอันตรายมากนะ จึงไม่มีประโยชน์ที่โยมจะไปโกรธใครไปอาฆาตใครพยาบาทใครเพราะนั่นคือเรากำลังอยู่ในอันตราย คนคนนั้นอันตรายเองนะ ดังนั้นเวลาโกรธใครขึ้นมาพุทธเจ้าบอกต้องใช้ความเพียรทุกวิถีทางเลยที่จะดับความโกรธนั้นเสียโดยด่วน อกุศล นะเกิดมาแล้วต้องรีบดับ <coughs> นะเหมือนไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้า ดังพระสูตรนี้เห็นไหม เนี่ยบาปอกุศลที่เรายังละไม่ได้ จะเป็นอันตรายแก่เราผู้ทำกาละลงไปในคืนนี้ นะ พึงกระทำซึ่งฉันทะวายามะอุสาหะอุโสลหีปฏิวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อละเสียซึ่งบาปอกุศลธรรมเหล่านั้นโดยด่วน เช่นเดียวกับบุรุษผู้มีเสื้อผ้าหรือศีรษะอันไฟลุกโพลงแล้วเหมือนกัน นะอันตรายมาก <coughs> นั่นคือภพหน้าของเราทันที ท่านี้หายใจ 2-3 ทีลองแล้วนะ โยมลองขยับขึ้นไปนาทีหนึ่ง นาทีหนึ่ง นี่ขอจิตมันนาทีเดียวนะเนี่ย ว่าไม่ให้ขยับไปไหนเลยแล้วโยมลองตั้งใจเนี่ยรู้ลมไหลเข้าไหลออก ไหลเข้าไหลออกนาทีเดียวเดี๋ยวอาตมาจับเวลาให้ นะ โยมลองตั้งใจนาทีเดียวเราจะไม่คิดอะไรไม่ปรุงอะไรดูซิสมมุติว่าอีกนาทีหนึ่งโยมจะตายอย่างเนี้ย แล้วโยมบอกเอาละฉันจะคุมจิตให้ดีนะความตายกำลังจะมาเยือนเราแล้วนะ อีกนาทีหนึ่งจะถูกยิงเป้าอย่างเงี้ยนะโยมคุมจิตดีๆไม่ให้ขยับไปไหน นะดูซิว่าคุมได้ไหม นะ เริ่ม1 นาทีรู้ลมหายใจไปไม่ให้จิตขยับเลย หมดเวลา1 นาที เปลี่ยนคำถามใหม่ใครไม่หลุดไปคิดเลยได้บ้างมีไหม1 คน 2 คน 3 คนโอ้เก่งมาก นะเห็นไหมว่าจาก100 คนเนี่ยมีน้อยมากเห็นนะ ต้องฝึกนะเราเริ่มเห็นแล้วว่า โอ้เรื่องการฝึกจิตนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกเนี่ยมันก็ไม่ได้ยันตายอ่ะนะ ดังนั้นจึงต้องฝึกไปเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆวันละเล็กวันละน้อยสั่งสมไปเรื่อยๆพระเจ้าเปรียบเหมือน แม่ค้าขายของ นะ รีบเตรียมของในเวลาเช้ารีบขายในเวลากลางวันรีบเก็บในเวลาเย็นเธอต้องทำสมาธิวันละ3 เวลา นะ ทำสมาธิวันละ3 เวลาเช้ากลางวันเย็น โยมรู้ลมหายใจวันละ3 เวลาเช้ากลางวันเย็น นี่ทำตามพระศาสดา ชาวร้านตลาดที่ประกอบด้วยองค์3 ประการเป็นผู้ควรเพื่อจะได้ผลกำไรที่ยังไม่ได้นะ ย่อมจัดย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้า ย่อมจัดย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวัน และในเวลาเย็น นะข้อนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น ภิกษุประกอบด้วยธรรม3 ประการเป็นผู้ควรเพื่อจะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุ นะ กำหนดสมาธิโดยเอื้อเฟื้อเวลาเช้ากลางวันและเย็น ทำสมาธิวันละ3 เวลา นะ
อยากทราบว่าการเดินจงกรมกับการนั่งภาวนาค่ะ มีข้อแตกต่างกันอย่างไรแล้วก็จะให้ผลที่เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันยังไงอะคะ
เหมือนกันเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนอิริยาบถเท่านั้น นะ เป็นการทำความเพียรทางจิตเหมือนกันจิตยังละความเพลินตั้งอยู่กับกายเหมือนเดิม แต่กายนั้นอยู่ในท่าเดินท่านอนก็ได้ท่านั่งก็ได้ท่ายืนก็ได้ นะส่วนจิตนั้นรู้ลมหายใจคอยละความเพลินจิตส่งออกไปปั๊บรีบเอากลับมาที่กายของเรา นะ อานิสงส์การเดินจงกรม ได้มี ต่างกันไปเล็กน้อยคือผู้เจ้าบอกจะเป็นผู้อดทนต่อการทำความเพียรอดทนต่อการเดินทางไกลอาหารจะย่อยง่ายนะ อาพาธน้อยป่วยน้อยสมาธิอันเกิดจากการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน นี่คืออานิสงส์5ของการเดินจงกรม นะ เดินอย่างไรเดินปกติ นะ โยมเคยเดินอย่างไรเดินไปอาคารนั้นอาคารนี้เดินกลับบ้านอย่างเดินอย่างนั้น เพียงแต่เอาจิตอยู่กับกาย นะ เวลาคนเดินไปมาเนี่ย กี่คนที่จะเดินเอาจิตอยู่กับกายมีแต่เดินคิดปรุงแต่งคิดโน่นคิดนี่เห็นนะแต่ถ้าโยมเดินเอาจิตอยู่กับกายปั๊บเนี่ย เรียกว่าเดินจงกรมทันทีไม่มีใครรู้ด้วยว่าเราปฏิบัติธรรมนี่คือการปฏิบัติธรรมที่ ง่ายๆนะตรงทางด้วยถูกต้องด้วยเอาจิตอยู่กับกายแค่นี้ เวลาโยมนั่งอยู่ในห้องอย่างนี้โยมก็นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกไม่มีใครรู้ว่าเราปฏิบัติธรรม ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกพระเจ้าบอกเธอกำลังทำความเพียรเผากิเลส ไม่มีใครรู้กับเราหรอกดังนั้นคนคนนั้นรู้ตัวเอง ว่าเรากำลังทำความเพียรเผากิเลส นะ หลักการแค่นี้ พระเจ้าบอกลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ นะ ดังนั้นถ้าอยากเพียรเผากิเลสรู้ลมหายใจเข้าออกแค่นั้นเองพอแล้ว นี่คือสติปัฏฐานสี่ในส่วนกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ภิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าวลมหายใจเข้านี่ลมเข้าลมออกว่าเป็นกายอันหนึ่งหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสเห็นไหมโยมรู้ลมเข้าลมออกเนี่ยโยมเพียรเผากิเลสแล้วนะ ไม่ใช่เรื่องยากเลย ศีลสมาธิปัญญาครบอยู่แล้วในตรงนี้ ดังนั้นการรู้ลมหายใจจึงทำให้หลุดพ้นจากอาสวะได้ สิ้นกิเลสได้ นะศีลไม่ต้องพูดถึงเลยขณะที่โยมรู้ลมหายใจณขณะจิตนั้นศีลโยมบริบูรณ์แล้ว กายวาจาไม่ได้ผิดณขณะจิตนั้น นะ จิตหลุดไปปั๊บเห็นดับเห็นเกิดดึงกลับมาเห็นดับเห็นเกิดเป็นวิปัสสนามีปัญญาแล้วปล่อยวางได้แล้วทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมากๆแล้วคนนั้นจะปล่อยวางได้ นะ อยู่ที่การทำซ้ำหลักการไม่มีอะไรหลักการไม่ซับซ้อนอะไร นะ